สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เรายังจะคงไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครน โดยสมรภูมิ Avdiivka เป็นสมรภูมิที่สิ้นเปลืองมากสำหรับกองทัพรัสเซีย และเพราะอะไรมันจึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับยุทธการการปิดล้อมเมือง Avdiivka ของกองทัพรัสเซียในขณะนี้กำลังประสบกับปัญหาอย่างหนัก เนื่องจากว่าพวกเขานั้นขาดแคลนการสนับสนุนการยิงจากปืนใหญ่ของฝั่งตนเองครับในช่วงแรกกองทัพรัสเซียได้พยายามทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดในการโจมตีกองทัพยูเครนในเมือง Avdiivka โดยมีการใช้งานปืนใหญ่สนาม ระบบจรวดหลายลำกล้อง และอากาศยานเข้าถล่มฐานที่มั่นกองทัพยูเครนอย่างหนัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนนั้นก็ได้ใช้ปืนใหญ่สนามฝ่ายตนเอง เข้าเก็บปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมาก นี่จึงเป็นสาเหตุให้กองทัพของทางรัสเซียต้องติดแงกอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งตอนนี้พวกเขาบุกไม่ขึ้น ถูกปืนใหญ่สนามของทางยูเครน ระดมยิงอย่างหนัก พวกเขาถือว่าการรบใน Avdiivka นั้น ถือได้ว่าเป็นการรบที่ใช้ต้นทุนทางสงครามแพงมากๆ ตั้งแต่รบกันมากับยูเครนครับ ส่วนสภาพในสมรภูมิ Avdiivka นั้น ในขณะนี้มันก็กลายเป็นสุสานของยานเกราะรถถังของทางรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พวกเขาถูกโจมตีทั้งจากปืนใหญ่สนาม ระบบจรวดไหลลำกล้อง โดรน และกับดักดงทุ่นระเบิด จึงทำให้กองทัพรัสเซียนั้นไม่สามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทุ่มเททรัพยากรเป็นจำนวนมากก็ตามและการมาของขีปนาวุธแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นี่จึงเป็นปัญหาใหม่สำหรับกองทัพรัสเซีย เพราะว่าพวกมันมีระยะยิงไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และที่สำคัญเลย มันเป็นระเบิดแบบลูกปลาย จึงสามารถสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้าง สิ่งนี้ฐานของทางรัสเซียนั้นได้ออกมาเตือนกันเองว่าต้องระวังอาวุธที่มาจากสหรัฐอเมริกาชิ้นนี้เอาไว้ให้ดีครับเพราะว่าหากพวกเขายังคงดำเนินการสู้รบต่อไปในประเทศยูเครน พวกเขาก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงอาวุธชนิดนี้ไปได้ครับ ส่วนเรื่องการแก้ไขการขาดแคลนลูกกระสุนปืนใหญ่ของทางรัสเซียนั้น พวกเขาก็ได้ไปติดต่อกับเกาหลีเหนือ ซึ่งในขณะนี้ก็พบว่ากระสุนปืนใหญ่จากทางเกาหลีเหนือจำนวนหลายสิบตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้เดินทางมาถึงท่าเรือ ของทางการรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทางนี้แอดมินก็คาดว่าทางกองทัพรัสเซียจะมีขีดความสามารถที่จะรุกเข้าไปยังพื้นที่ของทางยูเครนอีกสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นจะค่อยๆหมดศักยภาพในการรุกลงเพราะว่าในการรบนั้นจำเป็นต้องใช้กระสุนปืนใหญ่เป็นจำนวนมาก
เรเซอร์สวัส โอเคไนชั่น
หากว่าพวกเขานั้นไม่ได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องการรุกของทางรัสเซียก็อาจจะต้องชะงักลงครับส่วนทหารของทางยูเครนที่ทำการปกป้องเมือง
อยากชวนคุย
Avdiivka นั้นต้องบอกว่าพวกเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าสามารถตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่งถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะพยายามบุกยูเครนในด้านนี้มาเป็นระยะเวลาปีกว่าๆแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถเจาะแนวตั้งรับของทางยูเครนได้แต่อย่างไรซ้ำร้ายนะครับการรบกันครั้งล่าสุดนั้นก็ถูกทางการของยูเครนโจมตีกลับไปเสียหายแบบย่อยยับเลยครับ ต่อมาการรบกันบริเวณทางด้านเคอร์ซอนมีข่าวว่าทางกองทัพยูเครนสามารถยกพลขึ้นบกบริเวณนี้ได้และก็สามารถยึดพื้นที่ได้จำนวนหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราต้องรอการยืนยันว่าทางการยูเครนจะสามารถสถาปนาหัวหาดได้หรือไม่ซึ่งมันก็มีข่าวลือมาจากทางฝั่งของรัสเซียว่าหากยูเครนนั้นสามารถสถาปนาหัวหาดในบริเวณนี้ได้พวกเขาก็อาจจะต้องพ่ายแพ้เหมือนกับครั้งที่พวกเขาเคยเสียคาครีฟครับส่วนข่าวอื่นก็คือรถถังแบบ เอ็ม หนึ่ง เอบรามของทางสหรัฐนั้นก็ได้เดินทางมาถึงประเทศยูเครนครบจำนวนแล้วนะครับก็คือมาทั้งหมดจำนวน สามสิบเอ็ด คันสิ่งนี้ก็จะทำให้ยูเครนนั้นมีขีดความสามารถที่จะปกป้องตนเองในฤดูหนาวที่ใกล้จะมาถึงได้ดีมากยิ่งขึ้นครับซึ่งการรบกันในสมรภูมิในแนวหน้านั้นก็ยังคงมีความดุเดือดอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ส่งผลให้การสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนั้นกองทหารรัสเซียเสียชีวิตไป หกร้อยสามสิบ นายรถถัง สิบเอ็ด คันยานเกราะ สิบเจ็ด คันรถขนส่งทางการทหาร สามสิบสี่ คันปืนใหญ่สนาม สามสิบเก้า กระบอกโดรน สิบเจ็ด ลำระบบจรวดหลายลำกล้อง สี่ ระบบระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบเครื่องบินรบหนึ่งลำและเฮลิคอปเตอร์จำนวนหนึ่งลำครับสำหรับเครื่องบินรบก็คือตกแถวแถวบริเวณ Avdiivka นั่นแหละครับเป็นเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบห้า นั่นเองอย่างไรก็ตามทางการของยูเครนพวกเขาก็คงต้องเตรียมตัวตั้งรับกองทัพรัสเซียให้ดีในหน้าหนาวที่ใกล้จะมาถึงโดยเฉพาะการยิงโจมตีโครงสร้างพื้นฐานเช่นโรงไฟฟ้านะครับสิ่งนี้ทางการของยูเครนได้รับมอบระบบป้องกันภัยอากาศเพิ่มเติมและนอกจากนี้พวกเขาก็ยังได้เตรียมเครื่องปั่นไฟและมีการเตรียมการนะครับชุดซ่อมแซมชุดออกช่วยเหลือประชาชนเอาไว้อย่างครบสรรพแล้วครับ และถึงแม้ว่าการโต้กลับของกองทัพยูเครนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเขาจะสามารถยึดคืนพื้นที่กลับมาได้อย่างจำกัดก็ตาม แต่ทว่าเราก็ได้เห็นการพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างจากกองทัพยูเครน ไม่ว่าจะเป็นการมาของขีปนาวุธระยะไกล อย่างเช่นขีปนาวุธ Storm Shadow และขีปนาวุธแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ซึ่งพวกมันนั้นมีระยะยิงที่ไกลและสามารถตรวจจับได้ยากบวกกับการวางแผนดีๆ และทางการของยูเครนนั้นก็มีโดรนตรวจการที่มีคุณภาพ อีกทั้งพวกเขานั้นก็ยังมีเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่ เราจะเห็นได้เลยว่าหลังๆมานี้กองทัพของทางรัสเซียนั้นได้สูญเสียอาวุธหนักไปเป็นจำนวนมาก ทั้งๆที่พวกเขานั้นยังไม่ได้เห็นหน้านักรบยูเครนเลยครับ นักรบของทางรัสเซียหลายคนนั้นได้แต่ขับยานพาหนะเข้าไปยังพื้นที่การรบ หลังจากนั้นพวกเขาก็ติดแงกอยู่ตรงนั้น และถูกทางการของยูเครนยิงถล่มซันโวอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการรบณปัจจุบันนี้เราจะไม่สามารถใช้กำลังเข้ารุกแต่เพียงอย่างเดียวได้ การยิงปืนใหญ่เปิดทางการถล่มด้วยขีปนาวุธ หลังจากนั้นก็ส่งรถถังยานเกราะเข้าทำการยึดที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ใช่ยุทธวิธีที่จะประสบผลสำเร็จได้ง่าย ซึ่งกองทัพของทางรัสเซียนั้นก็ได้แสดงให้พวกเราได้เห็นแล้ว ตั้งแต่ช่วงของเริ่มต้นสงครามจนมาถึงปัจจุบันว่าการใช้กำลังยานเกราะรถถังจำนวนมากนั้นไม่ใช่คำตอบของสงครามสมัยใหม่ครับ การที่พวกเขานั้นต้องเจอคู่ต่อสู้ ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนที่น้อยกว่า แต่ทว่าก็มีอาวุธที่ทันสมัยกว่า และมีหัวจิตหัวใจที่รักชาติ อีกทั้งยังสามารถทำการรบได้อย่างห้าวหาญอย่างนักรบยูเครน สิ่งนี้กองทัพรัสเซียพวกเขาไม่อาจผ่านมันไปได้อย่างง่ายๆเลยครับและสุดท้ายนี้แอดมินก็มั่นใจว่าทางการของยูเครนนั้น พวกเขาจะสามารถปกป้องผืนแผ่นดินจากการรุกรานของรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ